ครับท่านผู้ชมก็อ่าเรียง ต้นไม้ขั้นเทพเลย <laughs> เนี่ยฮะเรียงมะละกอขึ้นรถ ต้องทำแบบระมัดระวังหน่อย ครับ
ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นพืชที่อ่อนแออยู่ ต้องทนุถนอมหน่อย เอาขึ้นเอาลงก็ต้องคอยระมัดระวัง
ถ้าเป็นมะเขือนะผมใส่แล้วมัน
อย่างดี <laughs> ตามมะเขือที่โยนแบบ <laughs>
เฮีย drop ลงได้แล้วเด้อ
เออ
เหลือร้อยสิบเหลืออีก ตอนนั้นสี่ประมาณเป็นสี่ร้อย
อ่า
เท่าไหร่
ที่เขาเอาหกร้อยก็เหลือประมาณอีกสองร้อยกว่า
หก
สองร้อยกว่า
อ่า
เหลือสองร้อยกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นรอบหน้านะดูชุดที่สวยเนี่ย
ได้ครับเพราะว่าผมทำไร่รุ่นเนี่ย
อ่านั่นแหละ โอ้เยอะเยอะพื้นที่ผมน่ะใช้เยอะอยู่
โอ้โหน่าปลูกพี่
นั่นแหละ เพราะว่าระดับน้ำนี่เราเอาขึ้นเอาลงได้เลย อยากให้ระบบระดับน้ำขึ้นก็ ปรับขึ้น ทีนี้พอจะให้น้ำลงก็ปรับลงได้ รับตังค์ทั้งวันเลยนะ <laughs>
มาเนี่ยช่วงนี้
อ๋อวันนี้ยังน้อยใช่ไหม
อืด อืดเหมือนกันเลยทุกสวน
<laughs> นั่นแหละก็ธรรมดาช่วงนี้โควิด
ใช่
ไปทำอะไรมาเหนื่อยนะ โอ้โห <laughs> อากาศร้อนครับหมายังหอบเลย
โอ้ย
<laughs> ร้อนจริงๆ แต่นี้เป็นอ่าเป็นก้าที่เพาะกลางแดดครับก็ต้นจะแข็งแรงอยู่ครับ อันนี้อ่าเพื่อนเกษตรกรที่ต้องการมะละกอไปปลูกนะครับ ถ้าท่านผ่านมาทางสายสุพรรณป่าโมกนะครับผม ก็แวะได้นะครับ ที่นี่ราคาย่อมเยา ผมอยู่ลพบุรียังวิ่งมาซื้อนี่เลย <laughs> จริงๆทางโคกเจริญโคกสำโรงก็มีอยู่ครับสระบุรีก็มีอยู่ แต่ว่าก็ อยากจะมาดูสวนนี้ครับผม ก็เลย แวะมาดูทางนี้ ครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์อยู่มะละกอมีทั้งฮอลแลนด์มีทั้ง อ่าแขกนวลสายพันธุ์ดำเนิน ครับ พืชผักสวนครัว
ไอ ตัวใหม่เตี้ยพัทลุง
เตี้ยพัทลุง พอปลูกหรือยัง
นี่นะมาดูดิ
พอตัวนู้นเหรอ ติดไปสักหน่อยสิ อะไรใหม่ๆผมก็อยากลองเหมือนกันแหละ
กินดิบอร่อย
กินดิบอร่อย
แล้วก็กินสุกหวานเจี๊ยบ
โอ้กินสุกหวานเจี๊ยบ
ลูกผสมตัวตัวใหม่
อ๋อ นี่แหละ ต้องต้องมีคนแนะนำโอ้โห
เนี่ยออกเต็มเลย
เนี่ยนะต้นศอกกว่านี่นะ
ใช่เนี่ยเตี้ยพัทลุง
โอ้โหท่านผู้ชมผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนะออกดอกแล้ว
นี่ นี่ เตี้ยพัทลุง
ศอกกว่าออกดอกแล้ว
ไหนอีต้นหนึ่งมันเป็นลูก
เอาแล้วต้นไหนจะให้ผมล่ะ
ลูกแล้ว อันนี้บริษัทกำลังส่งเม็ดพันธุ์มาเขาเสนอมาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
เอาเม็ดพันธุ์มาให้ผมปลูกทดลองก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้
โอ้มันก็สุดยอดแล้วดีเนี่ยศอกกว่าๆครับท่านผู้ชม
เนี่ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ
เนี่ย
ออกดอกแล้วครับ
เนี่ย เต็มเลย
นะฮะโอ้โห
นี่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 ลูกยาวเลย นี่ครับ เนี่ยลูกอ่ะ
อ่า
เนี่ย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 
อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับน่ะติดลูกแล้ว เนี่ยศอกกว่า
เนี่ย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 
ครับผมเห็นละ
เนี่ยลูก ลูกเนี่ย
ครับนะ
เนี่ย
อันนี้คือเตี้ยพัทลุงครับผม
ใช่
ครับ
ลูกมันก็ประมาณแขกนวล
กับลูกประมาณแข็งนวล
แต่ว่าที่พิเศษก็คือ
เตี้ยมาก
กินสุก
กินสุก
กินสุกนี่หวานกว่าฮอลแลนด์อีก
กินสุกหวานเจี๊ยบหวานกว่าฮอลแลนด์กินดิบก็อร่อย
อ่า อืม
ครับผมแหมนึกว่าจะได้วันนี้สักสิบต้นยี่สิบต้น
พอเรามาปลูก
บอส
สำเร็จแล้วว่าใช่ที่เขาบอกเราก็จะสั่งเม็ดพันธุ์เขามา
อ๋อ ก็คือทดลองก่อน
ว่า
เออ
เขาให้ส่งมาเทสก่อน
ครับผมอย่างนี้ถือว่าชัวร์ครับ ชื่อเหมือนชื่อนักมวยเลยฮะแต่ไม่ใช่นะครับมะละกอครับเตี้ยพัทลุง
ใช่
ครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมคงได้ลงแน่ รอบนี้เอาแขกนวลดำเนินไปก่อน ก็เพราะว่าต้องวิ่งมาอีกหลายรอบอยู่เท่าที่ดูแล้วก็ ผมคาดการไว้น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ต้นครับ เพราะว่าสวนค่อนข้างใหญ่ ครับ <laughs> น่าสงสารเหลือเกิน เรียงแบบสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมาเดี๋ยว จะทดลองครับผม เตี้ย เตี้ยพัทลุงครับผมเป็นชื่อสายพันธุ์มะละกอแหมผมเดินไปดูอีกทีดีกว่า ผมเห็นแล้วก็ มีความอยาก <laughs> มีความอยาก อยากจะปลูกครับผม ก็ อ่ะนี่ครับชื่อ ให้เครดิตเจ้าของสวนเขาหน่อย ครับผม เนี่ยเตี้ยพัทลุง อ่า สูงสูงประมาณหัวเข่าผมนะครับผม เนี่ยผมจะเปิดให้ดูฮะเนี่ยข้างล่าง สูงประมาณหัวเข่า เนี่ยมีดอกแล้วครับผม เนี่ย ต้นเมื่อกี้นี่มีมีลูกแล้ว เนี่ย อืม ความสมบูรณ์นี่คือเป็นการทดลองปลูกเฉยๆนะครับ ก็คือบริษัทส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ก็คือปลูกพิสูจน์ดูว่า มันเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่า ครับมะละกอเตี้ยพัทลุงครับผม สายพันธุ์ใหม่ ที่น่าจะมาแรง ลูกอ่าเห็นพี่ก็บอกลูกเนี่ยพอสุกจะกินหวานมาก หวานกว่าฮอลแลนด์ด้วยซ้ำไปแล้วก็กินดิบอร่อย ครับก็เดี๋ยว มีโอกาสแล้วก็จะพิสูจน์ เหมือนกันเหมือนที่พี่เขาทำเนี่ยก็คือ พิสูจน์ก่อนว่ามันจริงแท้แค่ไหน หลังจากนั้นแล้วก็เพาะขายให้ลูกค้าครับผม เตี้ยพัทลุง ผมเห็นแล้วต้อง ยกโป้ให้เลย สายพันธุ์นี้ โอ้โหท่านผู้ชม อืมต้นเตี้ยจริงๆนี่นี่คือเขาปลูกทีเพื่อจะทดลองดูเฉยๆถ้าเราปลูกจริงเราก็ปลูกห่าง ครับผม แล้วเมื่อไหร่จะมา คาดการว่า
คือไอ้เม็ดน่ะ มันไม่นานหรอกอันบริษัทมันส่งมาให้ test ก่อน
อ๋อ
ว่า เป็นอย่างที่
คุยไว้หรือเปล่า
มันบอกเสนอมาหรือเปล่า ก็คือส่งมาให้
อ๋อ
test อย่างนี้
อย่างนี้เราเห็นกับตาแล้วพิสูจน์แล้ว
โอเคตอนนี้ก็คือว่ารอให้มันสุกแล้วก็กินลูก
อ๋อ
กินดิบแล้วก็เราเราต้องกินดิบแล้วก็กินสุกก่อน
อ่า
อ่า
อันนั้นคือจบกระบวนการแล้ว
เออก็คือถ้าโอเคจบ
จบ
ก็เหมือนพวกนี้เนี่ยแขกนวลนี่แน่
ครับ
อ่า ที่จะตกลงเจ๊จะซื้อเม็ดของเขา เราก็ต้องซื้อมาปลูกต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ ครับ
คือลูกสวนเอาไปปุ๊บเนี่ย เราก็มั่นใจได้ไง
มั่นใจได้เพราะว่าอย่างนี้เรามีหลักฐานแล้ว
อ่า ใช่ ใช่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 นั่นแหละ
เราพิสูจน์ด้วยตัวเราแล้วครับผมโอ้อย่างนี้แน่นอนเลย
มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะเราไม่ได้เก็บเม็ดเองอ่ะ
ใช่อย่างนี้ ใช่
เราต้อง test ก่อน
ใช่ใช่ใช่
อ่า แต่ถ้าเราชัวร์แล้วอะไรแล้วกับเม็ดของเขาเราก็เซ็นสัญญาซื้อของเขาเลย
ครับ
หลังแอร์ให้อาเลย
ที่ว่างอ่ะ
ผมก็จะจองด้วยแหละ
ใช่
อันนี้ก็มี <laughs>
ใช่ โอ้คนสนใจคนตอบรับเยอะมาก
ใช่ เนี่ยผมผมก็ยังสนใจเลย
ใช่
เอ่อ
แต่ไอ้ที่ผมกินน่ะ
เตี้ยพัทลุงครับผม
อ่าตอนที่ไปบริษัทเขาอะเอาเนื้อมาให้กินอ่ะ
ครับ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ใช่หวานติดลิ้นเลยติดคอเลย
ครับ อืม อ่า
อร่อย
ดีแล้วล่ะ
กินดิบก็กรอบ
ครับ ไอ้ดอกไม้สีสีฝั่งนู้นของใครเอ่ย
เอ่อของอีกเจ้าหนึ่งแต่ได้เอาได้
เหรอ ไม่จะเอาไป ใส่ตรงกอไม้ทางเดินเข้าสวนหน่อยแค่นั้นแหละ
อ๋อจะเอาดาวเรืองอันนี้พวกนี้น่ะ
ไม่ไม่ใช่ไอ้ที่ดอกเล็กๆอ่ะ
ดอกเล็กๆเอาบานชื่น
อ่า นั่นแหละ
ได้ของเจ๊เหรอ
นั่นแหละ
เอาเท่าไหร่
ก็ ดูที่ยังตุมๆหน่อย
เอาเท่าไหร่
เอา สักสิบ
ใช้ ใช้เด็กเขาคัดให้
อ่า สักสิบสิบถุงแล้วกัน
อืม